แม่เมย์นะคะเป็นแม่ของสามเณรตินค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณศุภชัยและครอบครัวอย่างเต็มหัวใจเลยนะคะที่ได้ริเริ่มจัดทำโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนี้ขึ้นมาซึ่งมีคุณค่าทั้งกับตัวสามเณรเองกับครอบครัวแล้วก็คนที่ได้รับชมรายการ แล้วก็ครอบครัวของเราก็ขอให้ปณิธานเลยนะคะว่าเราจะสืบต่อสืบสานแล้วก็ช่วยเผยแพร่พระศาสนาให้เต็มกำลังความสามารถที่เรามีให้สมกับที่เราได้รับโอกาสในการที่ได้เข้าบวชในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสิบเอ็ดนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมและครอบครัวขอกราบขอบพระคุณคุณศุภชัยเจียรวนนท์ผู้ก่อตั้งโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมที่ได้มอบชีวิตใหม่ทางธรรมให้กับสามเณรตินตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนในภาคกาสาวพักนะครับสามเณรตินได้ฝึกจิตฝึกใจเรียนรู้ธรรมะผ่านการปฏิบัติอย่างเข้มข้นในบรรยากาศแห่งเมตตาและก็ปัญญาจากพระเกจิอาจารย์ดังมากมายและการหล่อเลี้ยงด้วยหัวใจของทีมงานทุกคนในโครงการนี้การบวชในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การบวชหนึ่งเดือนนะครับแต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับชีวิตที่มีสติมีสมาธิและมีความเมตตาเป็นพื้นฐานและสิ่งที่ผมซาบซึ้งมากที่สุดในโครงการนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนลูกชายของผมนะครับ แต่ยังเปลี่ยนพ่อแม่อย่างผมให้เห็นคุณค่าของการมีสติและผมจะพาให้ลูกๆได้ปฏิบัติธรรมฟังธรรมะอย่างต่อเนื่องตลอดไปขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณศุภชัยที่ได้สร้างพื้นที่แห่งธรรมให้กับลูกหลานไทยนะครับเพื่อให้คนรุ่นใหม่มีหัวใจแห่งธรรมะ และก็ส่งต่อความดีสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนครับ
สวัสดีค่ะ จากครอบครัวของสามเณรซันนะคะกราบขอบพระคุณคุณศุภชัยเจรวนนท์และคุณเนตรชนก และพระอุปัชฌาย์ทั้งพระพี่เลี้ยงพระอาจารย์และทีมงานทุกท่าน ในส่วนตัวของครอบครัวของน้องสามเณรซันนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสน้องได้เข้าร่วมกับกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ขอให้กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ได้สืบสานและมีในรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการนี้ ขอให้มีความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ